คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราใช้งานโซเชียลมีเดียในการค้นหาข้อมูลบางอย่างที่เราสนใจ หลังจากนั้นก็จะมีข้อมูลในลักษณะใกล้เคียงกับที่เราค้นหาปรากฏขึ้นตามมาอีกมากมาย ซึ่งเทคโนโลยีนี้นี่เองครับทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Echo Chamber หรือห้องแห่งเสียงสะท้อน แล้ว Echo Chamber คืออะไร ไปติดตามเรื่องนี้จากผู้เชี่ยวชาญกันครับ
Echo Chamber นะคะหรือห้องแห่งเสียงสะท้อน ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตว่าโซเชียลมีเดียจริงๆมันกว้างขวางมาก ใครจะเข้ามาเป็นเพื่อนใคร ใครจะมาแชร์ข้อมูลหรือว่าโพสต์ข้อมูลอะไรต่างๆนี่ก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีลักษณะที่เรียกว่า มีสองระดับนะคะมันคือปรากฏการณ์ห้องแห่งเสียงสะท้อนเนี่ยคือในระดับแรกก็คือระดับที่ระบบทางเทคโนโลยีเนี่ยจะทำการกลั่นกรองข้อมูล โดยเชื่อมโยงข้อมูลจากสามประเด็นหลักๆด้วยกันนะอันแรกก็คือเรื่องของข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้นะก็คือวิเคราะห์โปรไฟล์ออกมา อันที่สองก็คือแบบแผนการใช้ Facebook ก็จะดูว่าคนคนนี้ไปเข้าเพจอะไรบ้าง ชอบดูเพจทำอาหาร หรือชอบดูเพจการเมือง เพจการเมืองสีอะไร ที่สามก็ดูวิเคราะห์ความเชื่อมโยงที่เหมือนกันของผู้ใช้ในเครือข่าย แล้วก็เชื่อมโยงเข้าด้วยกัน เราจะเห็นว่ามีเพจแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไงทำไมเขารู้ว่าเราชอบอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าถ้าเกิดเราเป็นคนมีความฝักใฝ่ในทางการเมืองด้านใดด้านหนึ่ง เราก็อาจจะโดน feed เข้ามาด้วยอะไรต่างๆ ที่ตรงกับความคิดของเรา Echo Chamber ก็คือว่าระบบมันคิดด้วยอัลกอริทึมแล้วมันก็กลั่นกรองเข้ามาให้สิ่งที่เราชอบที่เราเห็นเนี่ยคือถูกจริตเราพูดง่ายๆนะแล้วก็กรองเข้ามาแล้วก็ feed เข้ามา ระดับที่สองเนี่ยระดับที่ผู้ใช้ทำเองนะเพราะมันก็มีฟีเจอร์ในโซเชียลมีเดียจะให้ unfriend ก็ได้ unfollow ก็ได้นะคะหรือ hide ก็ได้ หรือแม้แต่ใน Twitter ที่มีแฮชแท็กต่างๆ ถ้าเกิดเราสนใจกระแสเรื่องนี้ มันก็จะตามเราก็จะรู้ว่าคนที่อยู่ในกระแสเดียวกันเขาคิดยังไง แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นการรวมกลุ่มของคนที่เห็นเหมือนกัน แล้วก็ ถ้าเห็นเหมือนกันไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดอคติเหมือนกัน บางทีนำไปสู่การฟอร์มกลุ่มที่เป็นสุดโต่งสุดขั้วอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกัน เราจะไม่หลงถ้าเรารู้ตั้งแต่ต้นไง มันก็ต้องลดทอนอคติแหละ จริงๆมันไม่ได้แก้ที่การเข้าไปในเพจ มันต้องแก้ที่ตัวตั้งแต่ต้นว่าคนไทยต้องมีความสำนึกว่าคนมีความแตกต่างได้ คนมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนไม่ลงรอยกับเราได้ แต่เราก็ต้องอยู่ร่วมกันได้ โดยเฉพาะเราต้องเข้าใจว่าสังคมเรากำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่อะไรหลายๆอย่าง ทั้งทางเทคโนโลยี ทั้งทางการเมือง ทั้งทางสังคม
เห็นไหมครับว่าแม้เทคโนโลยีจะมีส่วนอยู่บ้างในการคัดเลือกข้อมูลข่าวสารส่งมาหาเราก็ตาม แต่ตัวเราก็สามารถเปิดรับข้อมูลที่มีความหลากหลายและรอบด้าน โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ และยอมรับในความคิดเห็นที่แตกต่าง เพื่อไม่ก่อให้เกิดความแตกแยกจากการเสพข่าวสารเพียงด้านเดียวด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการ Social by จุฬาลงกรณ์ University สำหรับวันนี้สวัสดีครับ